ครับขณะนี้ 8:21 น.นะครับ 8:21 น.สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆครับ ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ พื้นถนนก็เปียกหมดแล้วนะครับนี่ ฝนตกครับมุ่งหน้าถนนหมายเลข1290ครับ ทางหลวงหมายเลข1290นะครับ มุ่งหน้าอำเภอดอยหลวงนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับญาติธรรมเนาะ ถึงตรงไหนจุดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งญาติธรรม นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับในเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับ หรือว่าท่านจะพักเท้าช่วงเช้าที่ไหน พักเท้าช่วงเที่ยงที่ไหนนะครับ หรือว่าพักจำวัดที่ไหนก็ให้ญาติธรรมได้ติดตามรับชมไปเรื่อยๆ นะครับซึ่งผมเองนะครับก็ไม่ ขอตอบล่วงหน้านะครับญาติธรรมเนาะ เผื่ออาจจะมีการคาดเคลื่อนนะครับให้ญาติธรรมได้รับชมไปเรื่อยๆก่อน นะครับแต่ถ้ารู้แล้วผมจะตอบ ให้ญาติธรรมได้รับรู้กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตก ตรงไปข้างหน้านี้จะเป็น สะพานมิตรภาพ ที่4นะครับแห่งที่4เชียงของห้วยทรายนะครับ ครับซึ่งบรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดนะครับบรรยากาศวันนี้ ไม่มีแดดมีแต่ฝนนะครับ แล้วก็ดูจากบรรยากาศแล้วน่าจะไม่มีแดดเลยนะครับทั้งวันเลย นะครับ โน้นที่เรามองเห็นนะครับวัดพระธาตุผาเงาอยู่บนเขา มีอะไรนะพี่วะ
มีสกายวอล์คครับ
อ๋อมีสกายวอล์กด้วยอยู่บนด้านบนใช่ไหมครับ
ที่เขียวนะครับ
อ๋อเขียวๆมีสกายวอล์กนะครับ วัดพระธาตุผาเงานะครับ วัดพระธาตุผาเงา2 กิโลนะครับนะดูจากป้าย ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน10 กิโล เชียงของนี่51 กิโลนะครับ เชียงของ51 กิโล <laughs> เอาพี่ เตรียมพร้อมยังเนี่ยพร้อมแล้วเนาะกันเปียกไว้ก่อน ซึ่งฝนตกนะครับยายทำนะครับซึ่งฝนตก แต่ละคนเนี่ยก็ต้องเตรียม ถุงยางนะครับ ถุง พลาสติกนะครับ มาห่อกระเป๋าไว้ ห่อโทรศัพท์ไว้นะครับ ไม่งั้นก็จะเปียกกันนะครับ โทรศัพท์ กระเป๋าเราก็จะเปียกนะครับเนาะ ครับหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฑโฒนะครับเนาะ จากที่ผมได้เคยเดินธุดงค์กับท่านนี่ ฝนตกแดดออกฟ้าจะร้องนะครับท่านก็ ท่านไม่หยุดนะครับยายทำท่านไม่หยุดนะครับ ท่านไม่ได้กลัวฟ้ากลัวฝนนะครับ
ตาม ดูหมวกรุ่นใหม่
<laughs> ของรุ่นใหม่
หมวกรุ่นใหม่ค่ะหมวกรุ่นใหม่
กันเปียกเนาะ
อ่า
กันเป็นหวัด
กันเป็นไข้
กันหวัดเป็นไข้ นะครับซึ่ง ฝนจะตกฟ้าจะร้องหลวงตาท่านก็เดินเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าฝนตกท่านจะหยุดนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนี่ ที่คือผมเคยเดินกับท่าน แล้วก็เดินได้ถ่ายทอดบารมีท่านให้พี่น้องได้รับชม ฝนตกฟ้าร้องแดดออกท่านก็เดินเหมือนเดิม อำเภอเชียงของ60กิโลครับ อำเภอเชียงของ60กิโลนะครับ เชียงของ60กิโล รอบนั้นเดินหลวงตาเดินธุดงค์ผ่านมาเส้นนี้เนาะตอนนี้เดินกลับนะครับ เดินวนย้อนกลับ ครับใช่แล้วครับผมพี่ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้กล่าวไว้นะครับ เปียกได้ก็แห้งได้นะครับท่านบอกนะครับ เปียกได้ก็แห้งได้นะครับท่านจะบอกแบบนี้นะครับ ตอนท่านเดินธุดงค์ทางภาคใต้นี้นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยฝนตกวันละ4 ที 5 ทีนะครับ4 รอบ 5 รอบ นะครับ จีวรท่านกำลังจะแห้งนะครับ เดินไปอีกสักพักหนึ่งฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับก็เปียกอีก เปียกเสร็จ สักพักหนึ่งจะแห้งก็เปียกอีกนะครับเนาะ ทางเขตทางภาคใต้นี่ ฝนตกตลอดนะครับฝนตกตลอดซึ่ง แต่ละวันนี้ เปียกหลายรอบนะครับกว่าจะถึงที่พักจำวัดตอนเย็นนะครับ ซึ่งท่านก็มีความอดทนนะครับได้ทำเนาะ ท่านเอ่ยสัจจะ วาจาท่านไว้แล้วนะครับท่านก็ บอกว่าท่าน มุ่งมั่นท่านปฏิบัตินะครับได้ก็จะเป็นเกิดบุญบารมีนะครับ ก็มาฝากพี่น้องของเรานะครับ ในช่วงทางใต้นี่ผมก็เท้าเปื่อยหมด นะครับเนาะ เท้าผมก็เปื่อยหมดนะครับผมก็มีความพยายามเหมือนกันครับจะได้ทำ นะครับตอนทางสุราษฎร์ขึ้นมานี่ เท้าผมเปื่อย นะครับเดินโดนฝนตลอดทั้งวันนะครับใส่รองเท้าผ้าใบ ฝนตกหนักตลอดทั้งวันเท้าผมก็เปื่อย ผมก็มีความอดทนนะครับที่ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศจุดนั้นไว้นะครับไว้ให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับตลอดเส้นทางนะครับ การจาริกธุดงค์นะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่ เข้ามาใหม่นะครับอยากจะทราบ ว่าหลวงตาท่านธุดงค์มาตั้งแต่ จังหวัดไหนบ้างนะครับก็เข้าไปชมได้นะครับตั้งแต่ทางใต้ขึ้นมานะครับ จนมาถึง จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ ซึ่งก็วันที่19จะถึงนี้ก็จะเป็น4 เดือนนะครับของการจาริกธุดงค์ของหลวงตานะครับ4 เดือนเต็มเลยนะครับ ครับ ก็คาดว่าประมาณเดือน มีนาสิ้นเดือนมีนาน่าจะหลวงตาท่านน่าจะธุดงค์ถึง นครพนมนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนครับผมก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญ นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะผมจะแจ้งญาติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ ฝากญาติธรรมกดติดตามด้วยนะครับเนาะทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งทางเพจ Facebook ไลฟ์ตั้มดั้มซิ่งทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสียตั้มเจนี3ช่องทางนี้ญาติธรรมติดตามไว้ได้เลยนะครับเนาะ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ